สวัสดีครับ รันอีกเช่นเดิมนะครับ คือรันไม่เคยพูดถึง iPod Touch สี่ เลย วันนี้มีโอกาส เออเลยมาพูดกันนิดนึงนะ iPod Touch สี่ ของรันนี่สภาพจะเน่านิดนึงนะ ก็ใส่เคสแหละ โอเค เราดูข้างในดีกว่า ก็เหมือนหน้าตาเหมือน iPhone เลยนะฮะ มันอัพ iOS หก แล้วก็จะถ่ายรูปได้เลย ก็ปกตินะ กล้อง กล้องหน้ากล้องหลังจะไม่ค่อยชัดนะ เห็นเขาบอกยังไม่ถึงหนึ่งล้านเลยอะ แต่มันก็โอเคนะ ภาพเพิ่มอะไรก็ ก็ทุกอย่างก็ได้ ความเร็วก็โอเค ความเร็วในการเข้าเน็ตก็พอสมควรนะ มาเดี๋ยวลองเข้าดู ปัดปัดปัด นะเร็วนะ ก็โออยู่ คราวนี้ เรื่องอื่นก็เกมเกิมอะไรก็เล่นได้ เร็วแน่นอนมันเร็วกว่า สองกับสาม เยอะมาก มันก็ยังน่าเล่นอยู่นะ ราคามันตกด้วยตอนนี้เพราะว่าคนไปออก iPod Touch ห้า หมดเลย ข้อเสียคงมีเรื่องแบต แบตรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยทนนะ ตัวนี้มากๆเลย อันนี้เปลี่ยนแบตมาแล้วด้วย อ่ะ คราวนี้เรื่องเสียง เรื่องเสียง เราลองเปิดฟังจากตัวมันก่อนนะบางคนบอกเสียงมันแห้งๆ แต่รันฟัง ผ่านหูฟังมันก็โอเคนะ แล้วแต่คนชอบดีกว่าของนี้ อ่า อันนี้ผ่านลำโพงมันก็ดังนะ คราวนี้เราจะลอง อ่า เทสผ่านลำโพงมันดีกว่า ว่าเสียงจะได้ขนาดไหน
ก็เธอมาทำให้ความสุขล้นรอบกาย เธอคนเดียวที่ทำให้ฉันละลาย ถ้าเธอไปทำกับใครแบบนี้คนไม่รักให้มันรู้
เสียงมันก็ดีนะ
มองตัวเองก็อาจจะเหมือนเราตาย คนดีๆใครบอกว่าหาได้ง่าย ที่มอบแต่สิ่งดีๆให้ฉันทุกๆวินาที ฉันรู้ดี
เป็นไงพอได้เนาะ
ไม่ได้ฝันไป เพราะว่า
อืม เรื่องเสียงมันก็โอนะ แล้วก็ รูปแบบมันก็ยังสวยงามอยู่ เกมก็เล่นได้ ก็ตอนนี้เราเห็นมือสองนะ บางตัวมีประกัน แปดกิก ราคาน่าอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย นะ แล้วก็มีตัวใหม่มันออกมาเป็นรุ่น สิบหกกิก ตอนนี้ไม่รู้ราคานะว่ามือมือสองอยู่ที่เท่าไหร่ แต่พูดถึงถามว่าเล่นได้ไหม ถ้าเล่นเพลงเนี่ย เล่นได้วันกว่าๆเลยนะ เฉพาะฟังเพลงอย่างเดียว โดยที่เราปิดหน้าจอไว้อะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะหานะครับ ตรงนี้มาสำหรับ อ่า ฟังเพลงหรืออะไรเงี้ย ก็ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้ม เสียงก็อย่างที่ฟังนะ ก็ใครว่าแห้งก็แล้วแต่ แต่ว่ารันว่าโอเค เสียงมันถือว่ามีมิติใช้ได้เลย ก็ ถ้าใครสนใจก็หาหากันครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ